ความขัดแย้งระหว่างพนักงานในองค์กรนะครับผมยกตัวอย่างกรณีนี้เลยที่ผมเจอมานะก็คือฝ่ายบัญชีกับคลังสินค้า คือฝ่ายบัญชีเนี่ยนะครับเขาต้องรับผิดชอบเยอะเขาก็ต้องมีบันทึกรับบันทึกซื้อบันทึกจ่ายบันทึกสต็อกส่วนคลังสินค้าเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของสต็อกเรื่องของยอดสต็อกความถูกต้องของสต็อกนะครับทีนี้สองส่วนงานเนี้ยก็จะมี conflict กันเนี่ยนะครับค่อนข้างบ่อย ทางบัญชีก็บอกว่าถ้าสต็อกไม่ตรงคลังสินค้าก็ต้องรับผิดชอบคลังสินค้าก็บอกว่าแล้วจะเชื่อได้ยังไงล่ะว่าสิ่งที่ทางบัญชีสรุปมาเนี่ยมันถูกต้องคุณเห็นอะไรเรื่องนี้ไหมเรื่องนี้มันจะแก้ได้แบบนี้ครับคุณต้องไปดูภาพรวมก่อนว่ามาตรฐานในการทำงานของฝ่ายบัญชีและคลังสินค้าเนี่ยคืออย่างไร และมันเป็นมาตรฐานที่ยอมรับได้ไหม จริงๆแล้วมาตรฐานที่ยอมรับได้นะมันคือมาตรฐานที่ถูกกำกับโดย internal control หรือ internal audit หรือผู้สอบบัญชี โดยเฉพาะผู้สอบบัญชีที่ได้รับการรับรองจากกลตหรือตลาดหลักทรัพย์ อันนี้คือมาตรฐานที่สากลเขายอมรับกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากให้พนักงานเนี่ยยอมรับซึ่งกันและกัน คุณจะต้องหามาตรฐานที่เป็นระดับสากลยอมรับได้มาใช้ โอเค คุณอาจจะไม่ใช่บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรอก แต่คุณก็คือต้อง adapt มาใช้ ก็ต้องไปดูก่อนว่าเริ่มต้นเนี่ยจากการสั่งซื้อ การรับเข้าจากการสั่งซื้อ การบันทึกบัญชี และการตรวจสอบการเข้าไป audit เนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานที่ยอมรับได้กับทุกฝ่ายหรือเปล่า คลังสินค้าก็เหมือนกันนะครับ เวลารับเข้าสินค้าจากการซื้อรับเข้าสินค้าจากการผลิตการคืนนู่นนี่นั่นนะครับเบิกออกจากอื่นๆที่ไม่ใช่การขายเนี่ยมีการบันทึกที่ได้รับการยอมรับได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอามาตรฐานที่ยอมรับได้มาใช้ปัญหาความขัดแย้งแบบนี้มันจะหมดไป